อะไรอ่ะหนึ่ง
ไม่ต้องไปตอบโต้เขาบอกแค่ว่าเบอร์นั้นไม่ใช่แค่พอแล้ว
สองสาม สี่ เอ้า ห้าอะไรอ่ะห้า
ไม่ต้องไปตอบโต้อะไรเลยใครโทรมาเดียวเลยไม่ต้องรับ
ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดเก้าสิบอยู่ไหนวะอะไรอ่ะสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่ห้าสิบสี่สิบสี่ห้าสิบสี่อยู่ไหนอ่ะสิบสี่สิบห้าสิบหกห้าสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบหกอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบและตัวเลขมันเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะมองโคตรยากไอเวนเอ้ยเออมันตัวเลขมองโคตรยากเลยอ่ะตัวเลขมันเป็นเหลี่ยมๆอ่ะมองโคตรยากเลยเลขหกกับเลขแปดอ่ะ
ที่ไหนนะ อะไรนะ อืม
อ่าตื่นเต้นทำไมมองโคตรยากอ่ะ
ที่ร้านแถวนี้
เมื่อกี้มองยากสัสมากมากที่นี่ดีนะเฟลแล้วมันยังแบบให้ทำได้ต่ออ่ะอะไรอันเนี้ยอันอันเนี้ยง่ายจังวะอันนี้คือแบบง่ายจัด
ฮ่าฮ่าเด็กๆไปน้อง
ดูง่ายกว่าแฟมเยอะเลยอะได้เงินแดงมาเท่าไหร่วะเดี๋ยวแบ่งแฟงสามพัน
ไปไปซื้อนี้ได้สองพันดีละตำรวจไม่มาน้ำมันจะหมด
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna